นายกรัฐมนตรีหลอกสื่อแอบเข้าสภาถกพรบงบหกหกวันสุดท้ายก่อนลงมติคาดไม่อยากเผชิญหน้าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์และรังสิมันต์กำลังแถลงข่าว การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาวาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงิน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทวันที่สามเริ่มขึ้นเมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่มีนายชวนหลีกภัยทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมได้แจ้งเวลาที่แต่ละฝ่ายใช้อภิปรายโดยคณะรัฐมนตรีใช้เวลาชี้แจง สี่ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาทีสสพรรคร่วมรัฐบาลใช้เวลา แปดชั่วโมง เจ็ด นาทีคงเหลือเป็นเวลาของคณะรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาล เก้าชั่วโมง แปด นาทีพรรคฝ่ายค้านใช้เวลา สิบห้าชั่วโมง สาม นาทีคงเหลือเวลา หกชั่วโมง ห้าสิบหก นาทีประธานในที่ประชุมใช้เวลา สี่สิบเอ็ด นาทีคงเหลือ สองชั่วโมง สี่สิบแปด นาที ขณะบรรยากาศประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็จะมีการลงมติในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีพบว่ามีนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมทีมรักษาความปลอดภัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมายืนรอที่ทางเข้าชั้นหนึ่งจากนั้นได้เดินลงบันไดไปชั้น บี สอง ซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวเดินตามลงไปคณะทำงานได้โทรศัพท์คาดว่าคุยกับคณะนายกเพื่อเปลี่ยนจุดจอดรถเพื่อหลีกเลี่ยงการเจอสื่อจากนั้นทีมงานนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นลิฟต์โซนกลางของชั้น บี สอง ที่เข้าได้เฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและคณะติดตามเท่านั้นซึ่งจากการสอบถามนายธนกรยืนยันว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้หนีสื่อและไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมเปลี่ยนเส้นทาง และเมื่อสื่อมวลชนกลับขึ้นมาที่บริเวณชั้นหนึ่งก็พบว่ารถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจอดประจำที่แล้วและนายกรัฐมนตรีขึ้นห้องประชุมไปแล้วแต่ไม่ทราบว่าใช้ช่องทางใด ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าเป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีสับขาหลอกสื่อในการเข้าร่วมประชุมสภาซึ่งคาดว่าอาจไม่อยากเผชิญหน้ากับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยรวมไปถึงนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่กำลังแถลงข่าวอยู่บริเวณจุดทางเข้าหรืออาจเป็นผลพวงมาจากการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีวานนี้ที่มีการเตือนสื่อรุมสัมภาษณ์ขณะเดินทางกลับทำเนียบรัฐบาลว่าเดี๋ยวก็เหยียบกันตายหรอกรุมกันขนาดนี้ ยุทธพงศ์อภิปรายงบเปิดแผนรัฐบาลส่อทุจริตประมูลโครงการท่อส่งน้ำ อี อี ซี อัดกลาโหมซื้อยุทโธปกรณ์ไม่โปร่งใสทัพเรือซื้อเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์ซื้อโดรนมีประวัติตกบ่อย นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยอภิปรายต่อที่ประชุมสภาวาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงิน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทวาระแรกเป็นวันที่สามโดยเปิดประเด็นกับกระทรวงการคลังต่อการเปิดประมูลโครงการท่อส่งน้ำในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหรือ อี อี ซี ซึ่งย้ำถึงการเปิดประมูลที่ส่อความไม่โปร่งใสขัดต่อการประกาศวิสัยทัศน์ของหน่วยงานทั้งนี้ในกลางเดือนกรกฎาคมหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฐานะประธาน อี อี ซี ไม่ทำให้โปร่งใสเกิดประโยชน์ต่อแผ่นดินจะถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรวมถึงนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะกรรมการที่ราชพัสดุและนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่รับมอบอำนาจจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้เป็นกรรมการที่ราชพัสดุแต่ก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจตนจะยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อให้สอบกรรมการที่ราชพัสดุจำนวนหกคนที่ยกเลิกการประมูลในครั้งแรกทำให้บริษัท East Water เสียสิทธิ์ขณะเดียวกันนายยุทธพงศ์ตั้งข้อสังเกตด้วยว่างบประมาณของกระทรวงกลาโหมยังพบการจัดสรร การซื้อยุทโธปกรณ์ที่ส่อความไม่โปร่งใสโดยกองทัพเรือพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคำขอ สี่จุดศูนย์สาม หมื่นล้านบาทซึ่งส่อว่าตั้งงบไม่เหมาะสมเพราะซื้อเรือดำน้ำ จี เอส สองหก ที แต่ไม่มีเครื่องยนต์และจัดงบเพื่อซื้ออากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอ วี รุ่น Hermes เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ที่พบว่ามีอัตราการตกบ่อยจากบริษัทในประเทศอิสราเอลโดยจะซื้อสามลำงบประมาณ สี่พันเจ็ดสิบ ล้านบาท ลำละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท ขณะกองทัพอากาศฟิลิปปินส์ซื้อเพียงลำละ สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท ดังนั้นการใช้งบของกองทัพประเทศไทยนั้นไม่โปร่งใสและขอมาในร่างพรบงบค่ะ สำหรับกองทัพอากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของงบประมาณเพื่อซื้อเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า เอ มูลค่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งมีเพียงเครื่องบินและเครื่องยนต์ไม่มีอาวุธ ทั้งนี้ราคาเครื่องบินรุ่นดังกล่าวมีราคาแพงต้องมีค่าใช้จ่ายบินเป็นชั่วโมงละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท เมื่อเทียบกับ เอฟ สิบหก ชั่วโมง สองแสน บาท ถือว่าแพงขึ้น หก เท่าตัว ในช่วงที่ประเทศมีวิกฤตงบประมาณโควิด สิบเก้า และราคาน้ำมัน ดังนั้นขอให้พลเอกประยุทธ์เลือกว่าจะช่วยประชาชนที่เดือดร้อนหรือซื้อเรือดำน้ำ เครื่องบินที่ไม่รู้ว่าจะรบกับใครในสถานการณ์ปัจจุบัน นอกจากนี้นายยุทธพงศ์อภิปรายด้วยว่าพลเอกประยุทธ์ประกาศว่าจะให้การปราบคอร์รัปชันเป็นวาระแห่งชาติ ตนมีข้อมูลและหลักฐานที่เตรียมมอบให้คือพบการซื้อขายตำแหน่งและเรียกรับเงินในกรมทรัพยากรน้ำที่เปิดสอบคัดเลือกผู้ตรวจราชการกรมทรัพยากรน้ำและผู้อำนวยการสำนักด้านวิศวกรรมระดับสูงสำนักอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำคือระดับ ซี เก้า เมื่อเดือนพฤษภาคมทั้งนี้ข้าราชการน้ำดีสอบตามอาวุโสและคุณสมบัติปรากฏว่ามีบุคคลลึกลับชื่อเฮียซอโซโทรศัพท์เรียกเงินแปดหลักจากข้าราชการแต่ข้าราชการไม่มีเงินจ่ายทำให้การคัดเลือกดังกล่าวถูกเลื่อนออกไปค่ะ ทนายเดชาร้องพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์สอบสสเต้มีพฤติกรรมข่มขู่ผิดจริยธรรมร้ายแรงกลั่นแกล้งให้ลำบากยันจะไม่มีมวยล้มต้มคนดูสสมาเฟียจะไม่เอาไว้ นายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความยื่นเรื่องถึงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทประธานกรรมาธิการปปช.ขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลหลังมีพฤติกรรมข่มขู่ตนและเพื่อนทนายซึ่งอาจเข้าข่ายผิดจริยธรรมร้ายแรงจากกรณีโทรศัพท์ข่มขู่ตนว่าหากไม่หยุดพูดถึงคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาภัทรวีรพงศ์หรือแตงโมจะถูกกระทืบรวมทั้งกรณีนายมงคลกิจระบุว่าไม่นิยมใช้วิธีการทางกฎหมายเพราะไม่ถนัดถนัดแต่วิธีนอกระบบทั้งที่นายมงคลกิจเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติซึ่งจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนอกจากนี้ยังข่มขู่ว่าหากตนไม่หยุดพูดเกี่ยวกับคดีจะส่งไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วไม่ได้กลับมาซึ่งหมายถึงจะต้องตายอย่างเดียวดังนั้นก่อนตายจึงเดินทางมาหาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ทั้งนี้สสมีหน้าที่ในการประชุมสภาแต่กลับไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมซึ่งตำรวจสอบสวนเสร็จสิ้นไปแล้วและอยู่ในขั้นตอนอัยการสั่งฟ้องและมีการตั้งพรรคพวกทนายความอ้างว่ามี สามสิบถึงสี่สิบ คนรวมถึงอ้างอดีตผู้พิพากษาตรวจสอบการทำงานตำรวจอัยการซึ่งพฤติกรรมเช่นนี้เข้าข่ายสสมาเฟียและตนจะทำทุกอย่างให้พ้นจากการเป็นสส นายเดชายังระบุว่าเท่าที่หาข้อมูลมีคนเดียวที่จะจัดการนายมงคลกิจได้คือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ถือว่าเป็นคนเดียวเท่านั้นที่เป็นมือสังหารสสหลายศพมาแล้วและคาดว่าศพต่อไปจะเป็นนายมงคลกิจและยืนยันว่าจะไม่มีมวยล้มต้มคนดูส่วนกรณีที่ทำให้นายมงคลกิจลงสัตยาบันให้กับคุณแม่ของแตงโมในฐานะเป็นคนแนะนำให้ฟ้องร้องคนบนเรือว่าร่วมกันฆ่าหรือร่วมกันทำร้ายแตงโมแต่นายมงคลกิจกลับไม่ยอมทำนั้นก็แสดงว่ากลัวซึ่งตอนนี้เป็นห่วงแม่คุณแตงโมมากเพราะแต่ละครั้งที่นายมงคลกิจแถลงข่าวร่วมกับนายอัจฉริยะแล้วบอกว่าเป็นนโยบายของทางพรรคไทยศรีวิไลซึ่งเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมและอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญจึงมองว่าเมื่อคุณแม่แตงโมฟังเรื่องนี้แล้วควรหาที่ปรึกษาใหม่ดีกว่า ด้านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าการที่นายมงคลกิจกล่าววาจาข่มขู่คิดว่าทนายเดชาไม่มีความรู้หรือไม่มีพรรคพวกหรือดังนั้นจะช่วยให้ความเป็นธรรม รัฐบาลเปิดขายสลากดิจิทัลวันแรก ห้า ล้านฉบับผ่านแอปเป๋าตังคึกคักประชาชนตอบรับดีคาดขายหมดภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน นายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภาพรวมการขายสลากดิจิทัลวันแรกผ่านแอปเป๋าตังเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิการะบบเป็นไปได้ดีไม่มีเกิดปัญหาอย่างที่หลายฝ่ายกังวลยอดการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลภายใน หนึ่ง ชั่วโมงมีสลากขายได้แล้วจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย ใบ เฉลี่ยความรวดเร็วจากการขายสลากสามารถขายสลากได้จำนวน หนึ่ พันสามร้อยสามสิบ ใบทุก สิบ นาที จากร้านค้า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่ ร้าน จากร้านค้าในระบบทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบสี่ ร้านนายธนกรกล่าวว่าจากการประเมินความต้องการซื้อสลากผ่านแอปเป๋าตังซึ่งมีสลากอยู่ในระบบจำนวน ห้า ล้านใบเศษ ถ้าสามารถขายสลากได้ดังข้างต้น คาดว่าสลากจะขายหมดภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน ซึ่งจะทำให้สลากขายหมดเร็วกว่าการเดินขายปกติ ถือได้ว่าได้รับการตอบรับจากผู้ซื้อสลากเป็นอย่างดีค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียังพอใจต่อภาพรวมการขายสลากดิจิทัล ขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และทุกภาคส่วนที่ช่วยกันขับเคลื่อนเดินหน้าแก้ปัญหาการขายสลากแพงจนสำเร็จเป็นรูปธรรม ในระยะต่อไปขอให้ช่วยกันผลักดันให้สลากอยู่ในระบบแอปเป๋าตังให้เพิ่มมากขึ้น รองรับความต้องการซื้อของประชาชน พร้อมกับเน้นย้ำระบบแอปพลิเคชันอย่าให้เกิดปัญหาทั้งการซื้อขายและขึ้นเงินเมื่อถูกรางวัลสลากค่ะ พิพัฒน์เชื่อหลังเปิดประเทศเต็มรูปแบบรายได้ท่องเที่ยวไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท ยันกระทรวงไม่เคยละเลยโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาชี้แจงว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและเมื่อสถานการณ์คลี่คลายประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสก็ได้มีการเปิดประเทศเต็มรูปแบบในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบ กันยายน หกห้า เชื่อว่าจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นและใกล้เคียงตัวเลขเดิม สองจุดเจ็ด ถึง สาม ล้านคนส่วนในไตรมาสสุดท้ายตุลาคมถึงธันวาคมเป็นช่วงไฮซีซั่นของประเทศไทย น่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามามากกว่า หนึ่ง ล้านคน และประมาณการตลอดทั้งปีจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทย เจ็ดถึงสิบ ล้านคน มีรายได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นขั้นตอนของการเปิดประเทศ และเมื่อสบคพิจารณายกเลิกระบบ Thailand Pass จะทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความสะดวก ก็จะทำให้มีการเดินทางมาเพิ่มมากขึ้น พร้อมยืนยันว่ากระทรวงการท่องเที่ยวไม่ได้ละเลยเรื่องการประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News